สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆค่ะ กับข่าวคราวของชายแดนข้างบ้าน ฝั่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ที่มีมาให้เราเนี่ยได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆค่ะ อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้กับประเทศไทยของเรานะคะ ให้ผ่านพ้นเรื่องราวทุกๆอย่างไปได้ค่ะ เอาละค่ะ มากันที่คลิปแรกวันนี้นะคะ ที่จะหยิบเอามาพูดถึงเป็นคลิปจากบน TikTok ของคุณ Mr. Abroad TH นะคะ ยูทูบเบอร์หนุ่มชาวต่างชาติที่เขานั้นก็ได้มีการตัดเอาคลิปของเขาเองเนี่ยมาลงบน TikTok ของเขาค่ะ โดยเนื้อหาของคลิปเนี่ยนะคะ ก็เกี่ยวกับความมีระเบียบของคนไทยที่ยืนรอรถไฟฟ้าค่ะเปิดคลิปมานะคะ เขาก็ยืนอยู่ที่สถานี Airport Link ซึ่งเขาก็บอกว่าที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นสถานีรถไฟที่มีระเบียบมากที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมา ก่อนจะหันกล้องให้ดูผู้โดยสารที่กำลังต่อแถวกันขึ้นรถไฟค่ะ แล้วพูดต่อว่าแค่ในประเทศไทยเท่านั้นที่จะต้องต่อคิวขึ้นรถ ไม่มีการยืนรออยู่บริเวณข้างรถไฟเลย ทุกคนอยู่ในแถว ทำให้มีความรวดเร็ว เป็นภาพที่เห็นแล้วทำให้เขาประหลาดใจมากจริงๆแน่นอนว่าสำหรับคนไทยนะคะ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่ว่าหากมีการแซงคิวเกิดขึ้นนั่นถึงจะเป็นเรื่องที่ผิดปกติค่ะ และอาจนำพาไปสู่การวางมวยกันได้ค่ะ อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะคะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองแห่งนักรบนักสู้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีผู้ที่ได้ชมคลิปเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆ แอดก็หยิบยกเอาความคิดเห็นเนี่ยมาให้ท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะ ก็บอกว่าเคยมีประสบการณ์ตอนเรียนประถม บางช่วงจะมีไมโลมาแจกฟรี แล้วเพื่อนผู้ชายแซงคิวโดนผู้หญิงรุมตบจำไม่เคยลืม คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เข้ามาบอกว่าคิดว่าปกติมาตลอดเข้าคิว เข้าห้องน้ำก็ยังต้องเข้าคิว ซึ่งความคิดเห็นนี้นะคะ เจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าสำหรับฉันมันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจ ฉันอาศัยอยู่ในลอนดอนเป็นเวลาหลายปี ในนั้นเนี่ยผู้คนจำนวนมากมารวมตัวกันข้างรถไฟแล้วเบียดเสียดอยู่ข้างใน ถัดมาค่ะบอกว่าการเข้าคิวลดปัญหาการกระทบกระทั่งที่ไม่จำเป็น มีระเบียบเคารพสิทธิ์กันและกัน ส่วนความคิดเห็นนี้ค่ะบอกว่าไปร้านสะดวกซื้อก็ยังต้องต่อแถวจ่ายเงิน และความคิดเห็นนี้ค่ะที่เข้ามาบอกว่าคิดว่าถ้าไม่ต่อคิวก็หยุมหัวกันฉ่ำทุกสถานีเลยค่ะ มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ค่ะที่บอกว่าขอบคุณชาวไทยที่ทำให้วันนี้มีสิ่งดีๆให้ชาวต่างชาติได้มาเห็นเป็นที่ชื่นชมและเป็นตัวอย่างที่ดี ถัดมาค่ะบอกว่าไม่มีทางที่จะได้เห็นภาพนี้ในซิดนีย์จะวิ่งใส่ประตูอย่างเดียว อีกความคิดเห็นหนึ่งค่ะบอกว่าบีบแตรแซงคิวคือความอ่อนไหวของคนไทย อยากรู้ก็ลองดูได้ ปิดท้ายด้วยความคิดเห็นนี้ค่ะที่บอกว่าเราได้รับการสั่งสอนและปลูกฝังในสิ่งนี้จนเป็นเรื่องปกติธรรมดา ซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่แค่การต่อแถวต่อคิวขึ้นรถไฟฟ้าเท่านั้น แต่ว่าในสถานที่อื่นๆเนี่ยก็มีการต่อคิวเช่นกัน เรียกว่าเกือบจะทุกที่เลยก็ว่าได้ค่ะ อย่างตามสถานที่ราชการ ธนาคาร โรงพยาบาล ไปรษณีย์ และห้องน้ำในบางแห่งนะคะ ที่อาจจะต้องมีการต่อคิวเข้าห้องน้ำหากว่ามีคนใช้บริการเยอะค่ะ ก็อาจจะเป็นการที่คนไทยนะคะ ถูกปลูกฝังแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ ในโรงเรียนเนี่ยเราก็จะมีการต่อคิวรับอาหาร และต่อคิวในกิจกรรมอื่นๆอีกนะคะ นอกจากจะเป็นการปลูกฝังวินัยแล้วนะคะ ก็ยังเป็นการปลูกฝังในเรื่องของความอดทนด้วยค่ะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ความอดทนนะคะ ในการรอจนกว่าจะถึงคิวของเราค่ะ มาต่อกันที่อีกคลิปค่ะ เป็นคลิปที่ถูกนำมาโพสต์ต่อโดยเพจเกือบสวยบน Facebook ค่ะ ซึ่งเป็นภาพที่นำมาจากคุณเจสซี่นะคะ ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจของคนไทย ความช่วยเหลือแม้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย แต่ว่าก็เป็นความช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่ค่ะ กับวิดีโอคลิปนี้นะคะ ที่เผยแพร่การทำความดีของฮีโร่ผู้ไร้ซึ่งพลังวิเศษนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังขับขี่รถจักรยานยนต์ของเขาเนี่ยไปตามถนนตามปกตินะคะ ในขณะนั้นเองสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นคุณยายคนหนึ่งกำลังยืนรอข้ามถนนที่ณช่วงเวลานั้นมีรถวิ่งตลอดเวลาค่ะ และบริเวณนั้นเนี่ยก็ไม่มีทางม้าลาย หนุ่มคนนี้เนี่ยก็ถึงกับหยุดรถนะคะ แล้วรอจังหวะเดินข้ามถนนเพื่อไปรับคุณยายมายังอีกฝั่งค่ะ ถามว่าเขาเนี่ยรู้จักคุณยายไหมแอดคิดว่าน่าจะไม่ค่ะ ซึ่งช่วงเวลานั้นนะคะ หนุ่มคนนี้ก็น่าจะอยู่ในเวลาพักกลางวัน เพราะดูจากยูนิฟอร์มที่เขาสวมใส่อยู่นั้นนะคะ ก็น่าจะเป็นพนักงานส่งพัสดุค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ขับผ่านคุณยายไปเฉยๆนะคะ กลับเลือกที่จะให้ความช่วยเหลือในขณะที่เราก็ต้องชื่นชมรถยนต์ที่หยุดแล้วตีไฟไว้นะคะ เพื่อการรถคันอื่น อำนวยความสะดวกให้คุณยายเนี่ยข้ามถนน นี่แหละค่ะน้ำใจของคนไทยเรา แม้ว่าจะไม่มีทางม้าลาย แต่ว่าหากมีน้ำใจต่อกันเนี่ย การข้ามถนนในประเทศไทยก็อาจจะไม่น่ากังวลนะคะ ซึ่งบางพื้นที่ก็ต้องยอมรับค่ะว่า แม้ว่าจะข้ามถนนตรงทางม้าลายเนี่ย แต่ว่าก็ยังเกิดอุบัติเหตุอยู่ดีนะคะ จริงๆเนี่ยทางม้าลายมีประโยชน์นะคะ แต่ว่ามันจะไร้ประโยชน์หากว่าเราไม่เติมน้ำใจลงไปในการใช้รถใช้ถนนค่ะ ถึงอย่างนั้นเนี่ยคนข้ามถนนเองเนี่ยก็ต้องไม่ประมาทในการระมัดระวังรถเช่นกันค่ะ ถึงจะลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุลงไปได้ค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็ต้องชื่นชมฮีโร่คนนี้มากๆค่ะ และถึงแม้ว่าแดดในวิดีโอคลิปเนี่ยจะร้อนแค่ไหนนะคะ แต่ว่าเรากลับรู้สึกเย็นใจนะคะ กับน้ำใจที่หนุ่มคนนี้หยิบยื่นให้กับคุณยายค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาลองฟังความคิดเห็นกันค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะก็บอกว่าใจดีจังเลยค่ะ ดูอบอุ่นละมุนไปเลย หายากนะคนที่จะสละเวลาเพื่อช่วยคนอื่นแบบนี้ ขอให้เจริญเจริญนะคะ ถัดมาค่ะบอกว่าสังคมน่าอยู่มากเลย อยากให้มีคนดีๆแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าสิ่งดีๆที่ทำด้วยใจ ไม่ต้องอวดลงโซเชียลแต่ว่าเรารู้อยู่กับตัวเองว่าเราได้ทำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นน่าชื่นชมจากใจจริงค่ะอีกความคิดเห็นหนึ่งค่ะเข้ามาบอกว่าชื่นชมทั้งคนที่ข้ามไปช่วยและรถที่หยุดให้ข้ามเห็นแล้วฮีลใจสุดๆส่วนความคิดเห็นนี้ค่ะบอกว่าดีใจที่ยังมองเห็นค่ะทั้งที่ขับผ่านไปได้ขอบคุณน้ำใจค่ะและความคิดเห็นนี้ที่บอกว่าสังคมจะน่าอยู่ถ้าทุกคนเป็นแบบนี้อยู่ในกฎระเบียบของสังคมและกฎหมายขอชื่นชมจากใจเลยครับปิดท้ายด้วยความคิดเห็นนี้ค่ะที่บอกว่าใช้เวลาทำดีไม่ถึงนาทีคนไทยใจฟูไปแล้วหลายแสนคนหันมาทำดีเพื่อคนอื่นบ้างก็ดีเหมือนกันแฮะซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่นะคะแน่นอนว่าจะต้องเข้ามากล่าวชมฮีโร่ผู้นี้แน่นอนค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะก็ขอบคุณคลิปต้นฉบับทุกคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปต้นฉบับสามารถค้นหาลิงก์ได้ที่เครดิตแหล่งข้อมูลในคำอธิบายเพิ่มเติมได้เลยค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังกันเสมอมาสุดท้ายนะคะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะคะก็ขอปิดท้ายด้วยคลิปนี้นะคะจากเพจ Facebook เกือบสวยค่ะก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักของน้องๆนะคะที่พากันทำความดีเก็บขยะใส่ถุงนะคะแล้ว
ผมเด็กเก็บขยะนะครับวันนี้ผมจะมาฉลองที่ตาม 200 คนนะครับ
นำไปวางไว้บริเวณจุดทิ้งขยะก็
พวกผมจะมาเก็บหมดนี่ครับ
เป็นนิสัยดีๆนะคะที่คนไทยเราเนี่ยได้มีการปลูกฝังมานะคะในเรื่องของวินัยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ